สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ฮะเราก็จะมาแจกแผนเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นการแจกแผนดาวดำในซีซั่นที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นซีซั่นล่าสุดใหม่ล่าสุด ล่าสุดมากๆนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำแผนแล้วก็ขึ้นมาดาวดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวินาทีที่ผมขึ้นมาดาวดำกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะลุ้นขนาดไหน
ไป กุลิตกุลิตลูกพ่อเสียบก็เอาไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ เสียบว่ะ อ่ะไอ้ เฮ้ย โอ้โห กำลังจะเข้าไปทิ้งตัวขนาดนั้น จีจีว่ะน้องชายขอบคุณมาก จีจีนะจีจีพี่ฟุกจัดเลยว่ะแบบเนี้ย <laughs> เฮ้ย ขึ้นดาวดำแล้วเว้ย เดี๋ยวรอรีวิวแผนเลย นี่แหละสิ่งที่จูต้องการที่จูมานั่งไต่แรงจูต้องการแค่นี้แหละ แค่ขึ้นดาวดำไปแล้วก็เอาแผนมารีวิวแค่นั้นนะครับ มันสุดโอ้โหมันจัดอะพี่โคตรมันอะเจออบกอดอะโหยอมเลยแม่งเอ้ยผม ถอดใจนะแต่แม่งได้ลูกมั่วๆหลายลูกอะ บอลเป็นใจจัดเลย เย้ขึ้นมาแล้วเว้ยทุกคน ตัวเองรอรีวิวแผนนะรอแผนนะรอแผนนะ
ก็นั่นแหละครับผมเป็นวินาทีที่ผมขึ้นมาดาวดำนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าสนุกสุดมันมากนะครับในแมตช์ก่อนที่ผมจะขึ้นมาดาวดำนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาแผนกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง และนี่ก็เป็นแผนที่ผมใช้ในการไต่แรงขึ้นมาดาวดำในซีซั่นที่ 5 นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมใช้แผน 4-2-2-1-1 นั่นเอง นะครับ ซึ่ง แผนนี้ที่ผมใช้ก็จะเล่นเป็นหน้าเป้านะครับ เป็นหน้าเป้าแล้วก็ ผมมองว่าตำแหน่งนี้ควรจะเป็นตำแหน่งที่ ครบเครื่องนะ เช่นอาจจะไม่ได้มีความเร็วมาก แต่ว่าสามารถพักบอลแล้วก็ถ้ามี2เท้าได้ยิ่งดีนะครับ ในตำแหน่งกองหน้าตรงนี้ที่ผมใช้นะ เพราะว่า แผนนี้ที่ผมเซตมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ได้บุกแบบ ดันขึ้นไปหมดขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกองหน้าตัวนี้ควรจะเป็นตัวที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็พักบอลได้นะครับ จบสกอร์คมเมื่อ มีโอกาสที่แบบเจ๋งๆนะครับสำหรับแผนนี้นะ ถ้ายิงไกลปั่นไกลได้ด้วยก็ดี นะครับผมในส่วนตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งของลุดกุลลิตนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะนำแผนผมไปใช้ผมแนะนำว่าให้ตำแหน่งนี้ควรเป็นตำแหน่งที่มีความเร็วนิดนึง นะครับเพราะว่ามันจะคอยสอดแทรกไปเหมือนเดิมนะครับซ้ายขวานะครับจะคอยสอดแทรกไปจะวิ่งทำทางวิ่งหาช่องนะครับสำหรับตำแหน่ง CAM ตรงนี้นะแล้วก็ควรจะ มี2เท้าได้ก็ดีเพราะว่าบางทีเรา ผมเซตให้มันมีพื้นที่ว่างในการเล่นน่ะเราไม่รู้ว่าบางทีมันจะต้องวิ่งขวาหรือวิ่งซ้ายนะ มันแล้วแต่มันแล้วแต่พื้นที่ว่างที่มันจะวิ่งไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันวิ่งไปซ้าย เราจะยิงหักข้อทางซ้ายเราก็ควรที่จะมีนักเตะที่แบบ ถนัด2เท้าไว้อะดีสุดแล้วนะครับผมแล้วก็ควรมีความเร็วนะ ตรงนี้นะครับถ้าปั่นบอลได้จากไกลๆด้วยก็ยิ่งดีนะครับผมในส่วนของตำแหน่งปีก2ตัวนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นตำแหน่งLM แล้วก็ RM นะครับเนื่องด้วยว่าผมต้องการที่จะเปิดบอล นะครับผมต้องการที่จะเปิดบอลเข้ามาจากด้านในแล้วก็ ตัวเนี้ยนะครับ CAM ตรงเนี้ยมันจะวิ่งสอดแทรกขึ้นมาช่วยหม่งด้วยเพราะฉะนั้นการที่เรามีปีก2ตัวที่ เปิดบอลได้ดีก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับจะเห็นได้ว่า2ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเปิดบอลที่ดี1ตัวนั่นก็คือเบคแฮมส่วนโรนัลดินโญ่ก็เปิดบอลพอใช้ได้นะครับไม่ได้ดีมากแต่ผมมองว่าบางทีปีก2ข้างนี้เราควรจะเลือกสไตล์ที่มันเปิดบอลดี1ตัวแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าใน1ตัวนะครับมีความเร็ว1ตัวไม่มีความเร็วก็ เอาความเร็วกลางๆก็ได้สัก1ตัวนะครับเราเลือกเอาที่จะบุกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะครับอย่างผมก็จะบุกฝั่งขวาเนี่ยผมก็จะใช้ในการเปิดบอลนะถ้าเกิดบุกฝั่งขวาผมก็จะเน้นเปิดบอลแต่ถ้าบุกฝั่งซ้ายผมจะเลี้ยงตัดเข้าในมาแล้วยิงนะครับเราต้องแบบทำแผนให้มันมีเขาเรียกเลือกตัวนะครับเลือกตัวให้มันมีมิติในการเล่นเยอะๆนิดนึง นะครับผมในส่วนของตำแหน่งกลางรับนะครับก็ ผมมองว่ากลางรับควรจะมีตัวที่ยิงไกลอย่างน้อย 1 ตัว นะครับ แล้วก็มีตัวรับแน่นๆอย่างน้อย 1 ตัว นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ 2 ตัวนี้ได้ทั้งยิงไกลได้ทั้งรับแน่นก็จะดีนะครับในทีมของคุณที่ทำนะ หรือว่ามีตัวที่จ่ายบอลดีๆสักตัวหนึ่งก็ยังดี ปั่นบอลจากแถว 2 ก็ยังดี นะครับ คือมันต้องมีแบบมิตินะมิติสักนิดนึง นะครับในการเล่นนะ เพราะบางทีจังหวะตำแหน่งของตรงเนี้ย แผนที่เซตขึ้นไปเนี่ยมันก็จะยืนอยู่แถวนี้แหละนะครับ ผมไม่ได้เซตให้มันแบบ ขึ้นไปแบบ เข้ากรอบอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ผมจะให้มันยืนอยู่แถวเนี้ย รอยิงจากแถว 2 หรือไม่บางทีมีจังหวะสอดเข้าไปยิงก็อาจจะมี นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตำแหน่งตรงนี้เซตให้มันมีตัวที่ ยิงไกลได้ดี จ่ายบอลได้ดีนะครับโยนบอลข้ามฟากซ้ายขวาได้ดีก็จะดีมากๆเหมือนกันนะครับผมในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาของแผนนี้นะครับ ผมมองว่าควรจะเป็นตัวที่เปิดบอลได้ดี นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเซตแบ็กซ้ายแบ็กขวานั้นให้มันเติมขึ้นไปเพื่อที่จะเปิดนะครับ แต่ว่าแผนนี้จะไม่เหมือนแผนก่อนๆนะครับ คือผมไม่ได้เอาแบ็กบุกขนาดนั้นนะครับ ผมต้องการที่จะเน้นเกมรับพอสมควรนะครับ หลังจากที่แบบ แผนที่เราทำมามันรู้สึกว่าหลังมันเลื่อนลอยนะครับ คนดูเอาไปเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าหมดความหวังนั่งน้ำตาลินกับกองหลังที่มันหายไปนะครับ เขาบอกว่าไปยืนคุยกับกองหน้าซะแล้ว นะฮะ ผมก็เลยทำใหม่ออกมาให้นะครับ อยากจะลองทำแผนอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆเล่นนะครับ ให้มันรู้สึกแบบ มีความสุขมีความตื่นเต้นในการเล่นหน่อย นะครับผมในส่วนของเซนเตอร์แบ็กนะครับควรที่จะมีความเร็วสักตัวหนึ่งแล้วก็เบียดชนดีสักตัวหนึ่ง นะฮะถ้าใครทำทีมไหนที่มันมีความเร็ว มีการเข้าปะทะได้ดีทั้งอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนั้นก็ถือว่าดีไป นะครับผมในส่วนของตำแหน่งโกนั้นก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ถ้าใคร on goal ไม่เก่งก็แนะนำให้ใช้โกที่ดีๆหน่อยนะครับ เช่นผมนะฮะ on goal ไม่เป็น นะครับ ก็จะต้องพึ่งบารมีโกที่มี FP หน่อย นะครับผมส่วนใครที่ on goal เก่งๆ อยากใช้โกสไตล์ไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับผมและในแผนนี้นะครับโค้ชหัวหน้าโค้ชนะครับที่ผมใช้นั่นก็คืออเล็กซานเดอร์เมดินา นะครับคือบักกันนี่ มันมีพลังของเพิ่ม speed ต้นแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ดี นะครับเพราะว่าบางที ผมเลือกใช้เพิ่ม speed ต้นเพราะว่าบางทีเราต้องการที่จะเร่งเกมนะครับให้ในแต่ละตำแหน่งที่มันเติมเกมขึ้นไปอะไรเงี้ยมันต้องใช้ speed ต้นความเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็บวกกับ ได้โค้ชที่มีการยืนตำแหน่งที่ดีมานะครับก็ จะทำให้ทีมมันก็ดูแน่นขึ้นนะในความรู้สึกนะครับแต่อาจจะเห็นผลหรือไม่เห็นผลนั้นต้องลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าใครเอาแผนนี้ไปใช้ก็อย่าลืมไปเปลี่ยนโค้ชเป็นอเล็กซานเดอร์เมดิน่าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเล่นของแผนนี้กันนะครับผมแล้วแท็คติกผมจะแจกไว้หลังจบท้ายคลิปนะครับผม เนี่ยครับเราค่อยๆเซตบอลกันนะครับ ดึงกลับหลังบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับ มีจังหวะเราค่อยเล่นค่อยทำนะครับเนี่ยฮะจังหวะอย่างนี้นะครับดึงก่อนนะครับเห็นไหมตัวกลางที่เราเซตไว้มันจะไม่ดันเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อรอยิงจากแถว2นะครับ จังหวะนี้มีโอกาสเราก็ปั่นได้เลยเห็นไหมฮะกองหน้าควรจะมี2เท้าแบบที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมฮะวิธีการ ก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะค่อยๆเซตนะ เราอย่าไปรีบร้อนอะไรให้มันมากนักนะครับค่อยๆเซตไป เดี๋ยวมันจะเกิดช่องว่างของมันเองนะครับเนี่ยจังหวะเข้าทำของเราเงี้ยก็ปาดมาก็ยิงเห็นไหมฮะ มันมีจังหวะการเข้าทำของมันอยู่นะแผนนี้ค่อยๆเล่นค่อยๆต่อบอลไปนะครับ มาครับเนี่ยเราค่อยๆเซตค่อยๆเล่นกันไปนะครับ ตัวไหนว่างให้ตัวนั้นไปเลยนะฮะ เนี่ย พาบอลออกปีกวิ่งไปสักหน่อย นะครับดึงกลับมาเพื่อเข้ากลางมานะครับจังหวะนี้เรามีโอกาสส่องไกลได้เราก็ส่องแล้วมันก็เข้าเฉยเลยเฮ้ยอะไรวะนะ เขาส่งพลาดมาเราก็กลับมาเซตกันใหม่นะให้นักเตะมันวิ่งเข้ามาอยู่ในเกมในแดนของเขาก่อนนะครับ เวลาทำเกมบุกนะเนี่ยเห็นไหมเราก็ส่งออกซ้ายออกขวาเนี่ยมีจังหวะนะครับแล้วเราก็ลองดูนะครับ เห็นไหมเรามีจังหวะเราลองปาดเราลองอะไรเข้าไปมันก็ทำได้นะครับเป็นการเข้าทำนะ เนี่ยครับเราดักบอลได้เราก็ไม่ต้องรีบยัดไปข้างหน้านะเรารอนักเตะเรามันวิ่งเข้าตำแหน่งก่อนเห็นไหม นักเตะมันวิ่งเข้าตำแหน่งปุ๊บเราก็ค่อยเริ่มบุกนะครับเห็นไหม มันเราค่อยๆเล่นได้นะครับแผนเนี้ยค่อยๆเซตกันไป นะครับเนี่ยจังหวะการเข้าทำอย่างเงี้ยเราก็ปาดมาดูนะครับโอ้โหนึกว่าจะไม่เข้านะฮะจังหวะนี้สวยมากนะครับการเข้าทำนะ เนี่ยครับ ให้กุลิตนะฮะกลางลุกเนี่ยเห็นไหมกองหน้าวิ่งแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆส่งมานะครับเดี๋ยวมันจะมีช่องของมันเองนะครับเราก็ยิงเข้าไปแบบนิ่มๆแบบไซก้อยนะครับไซก้อยลูกนี้นะฮะ
แผนนี้หลังมันจะไม่ลอยนะแผนเนี้ยหลังมันจะไม่ลอยนะครับ เราเล่นแบบรัดกุมนิดนึงนะครับ หลังมันจะไม่ลอยนะฮะแล้วจังหวะนี้ก็โลไดเว่นเข้าไปแบบสวยๆนะฮะการเข้าทำที่หลากหลายมิตินะฮะ เอาจังหวะนี้เราหม่งได้นะ สวยๆอยู่นะครับ ไป นะครับ แล้วก็ดินโยเอาให้นะครับกดด้วยซ้ายลูกนี้มีจังหวะในการเข้าทำเราก็จบให้คมนะครับ เนี่ยครับให้บอลไปนะ เนี่ยจังหวะนี้เรากระชากไปเปิดก็ยังได้นะปีกใครมีความเร็วหน่อยก็ลองดูนะครับลูกนี้ก็จ่ายตัดเข้ามาข้างในแล้วก็หวดเข้าไปสวยๆนะฮะ เนี่ยครับค่อยๆเซตนะฮะหาตัวที่ว่างนะครับสวยๆไปนะฮะ มีจังหวะก็ให้ ลูกนี้นะครับ โอ้โห มันเข้าได้ไงวะหน้า ไปฮะสวย เซตไปเนี่ยเห็นไหมตำแหน่งวิ่งมีนะครับตำแหน่งวิ่งมีแล้วก็ยิงเข้าไปเห็นไหมฮะค่อยๆเซตนะฮะมันมีตัววิ่งของมันอยู่แล้วนะครับใจเย็นนะ จังหวะนี้นะครับก็เปิดมุมปกตินะครับไม่มีอะไรเลยนะครับก็หม่งเข้าไปเฉยเลยผมก็งงเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเซตบอลไปเรื่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันตัวมันจะวิ่งของมันเองอ่ะ เนี่ยพอเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ลองปาดมาดูแล้วก็ยิงนะครับแค่นี้เองนะครับแผนมันมีตัววิ่งของมันอยู่แล้วค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ไปฮะนี่นะครับ เราก็มาให้ไปเรื่อยนะครับเนี่ยตัดเข้าในบ้างอะไรบ้างเนี่ยมีจังหวะเราก็ลองดูซิเนี่ยโอ้โหแล้วมันก็ยิงคมซะด้วยไงเมื่อมีจังหวะเราต้องทำได้นะ เปิดมาลูกนี้ยังไงโอ้โหแล้วขึ้นโขกไปแบบสวยๆอ่ะ นะฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางและวิธีการเล่นของแผนนี้นั่นเอง นะครับผมจะเห็นได้ว่าจากไฮไลท์นั้นผมจะบอกตลอดว่า เวลาเราได้บอลแล้วเราไม่ควรที่จะ ยัดบอลไปข้างหน้าโดยเร็ว นะครับให้เราคืนหลังมาเพื่อตั้งหลักก่อนเพื่ออะไรฮะเพื่อให้นักเตะ ในตำแหน่งเกมรุกนั้นได้เติมขึ้นไปในตำแหน่งของเขาแล้วเราค่อยเริ่มบุกค่อยเริ่มเข้าทำนะครับจะเห็นได้ว่าผมจะเซตบอลเข้าออกซ้ายเข้ากลางเข้ากลางออกขวาอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพื่อให้มันมีความหลากหลายในการเล่นเพราะว่าแผนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า การ support ในการส่งบอลเนี่ยมันจะดีอยู่แล้วนะครับจะมีตัวว่างให้เราส่งบอลอยู่แล้วอยู่ที่เราเลือกเล่นเลยครับว่า เราจะเลือกเล่นในแบบไหนนะบางคนก็เลือกที่จะออกไปเล่นทางปีก นะครับบางคนก็เลือกที่จะเจาะตรงกลางนะครับผมแนะนำอย่างนี้ฮะว่าถ้าสมมุติเนี่ยใครที่ชอบเจาะตรงกลางซึ่งแผนนี้มันก็ทำได้นะครับทำได้นะฮะใครที่ต้องการจะเจาะตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยพลิกบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้แต่ว่าถ้าเกิดเจาะกลางไม่เข้าเราก็แค่เอาบอลออกไปทางปีกซ้ายปีกขวา แค่นั้นเอง นะครับบางทีเราอย่าไปเร่งจังหวะตัวเองจนเกินไปนะครับสำหรับแผนนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้โต้กลับเร็วนะครับแผนนี้ทำมาเพื่อการต่อบอลเท่านั้นนะครับต่อบอลเซตบอลนะครับสำหรับใครที่ชอบต่อบอลเซตบอลก็อาจจะชอบนะครับในบางจังหวะมันสามารถเปิดโหม่งได้แทงทะลุช่องได้นะครับซึ่งมันทำได้หมดอยู่ที่วิธีการเล่นของเรานะครับคอยดูจังหวะคอยดูตัววิ่งนักเตะของเราให้ดีนะครับผม และนี่ก็เป็นแท็คติคทีมที่ผมใช้นะครับสำหรับแผนนี้นะ ที่ผมเลือกใช้แบบนี้นะครับเพราะว่าเกมรับผมอาจจะตั้งไว้เป็นสมดุลนะครับเพื่อที่ว่า ผมไม่ต้องการให้นักเตะมันลงไปรับลึกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะ อาจจะลดโอกาสการโดนยิงไกลนะถ้าเกิดเราตั้งไว้แบบสมดุล นะครับมันก็จะลดโอกาสนะครับก็ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะแต่ว่ามันลดโอกาสนะครับถ้าเราถอยไปรับลึกเลยเนี่ยโอกาสโดนส่องไกลมันค่อนข้างจะสูง นะครับผมส่วนแนวกว้างผมก็เล่นเป็น5นะครับส่วนใครที่เจอนะครับส่วนใครที่เจอแบบว่า เขาออกปีกเยอะๆนะครับก็กดมาแก้แผนได้นะครับตั้งไว้สัก6นะครับสัก6ก็ยังดีนะครับใครที่โดนแบบออกปีกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาแก้เกมมาอะไรได้เลยนะครับผมในส่วนของแนวลึกในการเล่นเกมรับผมตั้งไว้3นะฮะเพราะว่า ผม ไม่อยากให้มันดันสูงมากเอาไว้สัก3สัก4นะครับผมเลือกไว้สัก3นะครับผมกำลังสวยนะกำลังเล่นพอดีพอดีนะครับผมในส่วนของการบุกนะครับผมตั้งไว้เป็นสมดุล นะครับเพราะอะไรผมถึงตั้งสมดุลเพราะว่า หนึ่งเลยผมถ้าเราตั้งเป็นต่อบอลเร็วเนี่ยนักเตะมันจะเติมขึ้นไปเร็วมากนะครับรวมถึงแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราด้วย นะครับทำให้มันไปคุยกับ กองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แผนนี้ที่เราเซตมาคือเราต้องการต่อบอล นะครับเราก็ต้องตั้งไว้เป็นสมดุลนักเตะมันจะวิ่งลงมาแบบ คอย support ในการต่อบอลของเราได้มากขึ้นนะครับผม ในส่วนของการเล่นกว้างนะครับผมตั้งไว้แค่3นะผมต้องการเล่นแบบในพื้นที่แคบๆนั่นหมายถึงว่า ผมต้องการที่จะเซตบอลต่อบอลนั่นเองนะครับ เลยตั้งไว้ 3 นะ ถ้าตั้งไว้ 6 ไว้ 7 เนี่ย นักเตะมันจะยืนห่างกันมากนะครับ มันทำให้การต่อบอลของผมนั้นมันเล่นยาก นะครับ ผมก็ตั้งไว้ประมาณ 3 นะครับ ผมตั้งไว้ 3 นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นในกรอบนั้นผมตั้งไว้ 4 เพราะว่า ผมเจอปัญหาพวกแบบ เกมรับมันบุกขึ้นไปแบบโอ้โหเวลาผมจะเปิดบอลอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเวลาเขาตัดบอลได้เนี่ยเกมรับผมมันโบ นะครับมันหายไปหมดเลย นะเพราะนั้นผมเลยตั้งไว้แค่4พอ นะครับเอาแค่นี้ไม่ต้องให้มันเติมขึ้นไปนะครับให้มันอยู่ในบริเวณนี้แหละ นะครับพวกเกมรับนะครับพวก CDM อะไรพวกนี้นะครับผมตั้งไว้ไม่ให้มันเข้าไปในกรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเซตบอลต่อบอลของเรามันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมส่วนลูกเตะมุมลูกฟรีคิกตั้งไว้2นะครับแล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกตินะครับ ในส่วนของแท็คติคนักเตะนะครับผมก็ จะห้อยหน้าเป้าไว้1ตัวนะครับซึ่งก็คือ R9 นะครับผมตั้งตรงนี้ให้ยืนรอข้างหน้าเลย นะครับเผื่อมีบางจังหวะที่มันแบบต้องสวนต้องอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะห้อยไว้สัก1ตัวนะครับเอาไว้เก็บบอลเอาไว้พักบอลเวลาสวนกลับเพื่อรอตำแหน่งอื่นๆเติมขึ้นมานะครับผม ในส่วนของกลางรุกนะครับผมจะเน้นหาพื้นที่ว่างนะตรงนี้แล้วก็ให้เขาลงมาแบบช่วยเกมรับนะครับ ในตำแหน่ง3ตัวนี้นะครับผมจะให้เขาเข้าไปในกรอบเขตโทษหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมรอในกรอบเขตโทษหมดทุกตัว นะครับ ก็เพราะว่าเวลาเราเปิดบอลเนี่ยตำแหน่งพวกนี้มันจะวิ่งเข้ามานะครับเนี่ยพวกโรนัลดินโญ่เนี่ยสมมติเบคแฮมเปิดบอลใช่ไหม โรนัลดินโญ่มันก็จะมาอยู่ในพื้นที่ในกรอบเขตโทษในตำแหน่งของมันตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงบอลไปริมเส้นไอ้พวกตำแหน่งตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ2ตัวเนี้ยมันก็จะวิ่งเข้ากรอบเขตโทษไปรวมกับ R9 ด้วยมันก็จะมี3ตัวละ ก็เยอะนะครับก็สามารถเล่นในกรอบได้นะใครที่ต่อบอลเคาะบอลเก่งๆ skill play เก่งๆก็น่าจะเล่นได้สบายนะครับผมในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมตั้งไว้เป็นวิ่ง overlap นะครับผมตั้งไว้เป็นวิ่ง overlap เผื่อว่ามันจะมีบางจังหวะที่เราเซตบอลอยู่ นะฮะบางทีมันตื้อมันตันเราก็ต้องเอาพวกนี้มาช่วยนะครับพวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยให้มันเติมขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะที่ควรเพื่อที่จะเล่นเกมได้แบบหลากหลายมิติ นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe นะครับฝากกดถูกใจคลิป นะครับฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ